ฮะข่าวดีข่าวดียังไงจ๊ะครับผมก็ข่าวดีก็ก็ดีครับก็ขอแต่งงานใช่ครับเพราะถึงโมเมนต์งงนวันนั้น่อยตีคือเอ่อผมแพลนอยากจะขอแต่งงานมามาพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็คือด้วยความที่ตอนแรกก็วางแผนว่าอยากจะไปขอในที่ที่มันพิเศษมากๆเนี่ยครับอยากไป ต่างประเทศไปที่วิวสวยๆจริงๆเนี้ยแต่ด้วยสถานการณ์มันก็ไม่อำานวยใช่ไหมครับก็ผมก็เลยพกแหวนไว้ตลอดเวลาพกแหวนทำง,งานว่เาเออถ้ามันมีโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่มันควรจะก,ก็ก็จะขอตอนนั้นเลยเพอดีตอนนั้นไปเดินทางไปเชียงดาวครับแล้วก็ไายเขาเป็นคนชอบป่าเขาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเออรู้สึกว่าโมเมนต์นั้นมัน,ม,น,ม,นมันน่าประทับใจมากเลยมันไม่ต้อง สวยงามแบบประดิษฐ์ประดอยอ่ะมันสวยงามด้วยหัวใจของคนสองคนที่มันอยู่ในสถานาการณ์นั้นๆผมก็เลยอ่ะในป่าก็ในปา่นปาแล้วผมรู้สึกว่ามันก็มันก็ไม่เหมือนใครดีอ่ะออคือคือไม่ว่าจะเป็นที่ไหนแต่ผมรู้สึกว่าถ้าให้เลือกอีกครั้งกลับไปวันนั้นอีกครั้งก็กคงจะขอนว,วันนั้นเหมือนเดิมตัดสินใจนานไหมตอนนั้น มันก็มันก็ยากนะเพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดจะขอแต่งงานมาก่อนในชีวิตเนี่ยครับไม่รู้ว่าพิธีการขอแต่งงานผู้หญิงสักคนหนึ่งมันต้องคุกเข่าหรือเปล่าวะมันจะต้องมีช่อดอกไม้ใหญ่ขนาดไหนวะอ่าแบล็ก,กากวควรจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยปล่อยมันไปตามธรรมชาติดอกไม้ก็ไม่ได้มีดอกไม้ที่สั่งมาจากร้านวสวยๆเราก็เลือกที่จะแบบเก็บดอกไม้ป่าเท่านั้นคือมันอาจจะไม่ได้มี มูลค่าทางการเงินแต่มันมีมูลค่าทางการใจก็ผมรู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้ขอแต่งงานในโมเมนต์นั้นครับแม้ว,วันนั้นเขาเขาจับมันเขาได้ก็ว่าเราก็แหงแงงอะไรไว้อะไรเงี้ยมีโค้กเอ้พวกโค้กไหมอะไรวันขอแต่งงานเหรอพ่อจริงๆคุยกันมาก่อนครับคุยกันว่าเออเราพบกันครั้งนี้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะแต่งงานในวันหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วครับก็ ขอโทษนะครับโหตามแล้วนะครับขอโทษครับอายอายใจนันทานข้าวกันแต่ว่าขอสมัติอายเลยเมื่อกี้ถามว่าไงนะครับคือคือมันมันเกิดจากการคุยกันมาก่อนแต่ว่าไม่ได้นัดแนะว่าจะต้องไปขอแต่งงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเคยเคยบอกอายว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีโอกาสไป ต่างประเทศดูสวยๆเนี่ยเออเราอยากขอทำง,งานในในวิวสวยๆเหมือนกันแต่ก็วันนั้นอายไม่รู้เลยครับไม่มีใครรู้มาก่อนว่า,วาจะขอทำง,งานผมเองก็ไม่รู้แค่รู้ว่ามีแหวนอยู่ในกระเป๋าสตางค์ตลอดเวลาใช่ครับอะไรอะไรในตัวอายที่เราบอกว่าคนนี้แหละที่จะเป็นภรรยาของเราเป็นแค่คู่คืออายเขาเป็นคนที่รักครอบครัวเหมือนเราเราเรา,เ,ราเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ทา i ร์ตีแรกของของการทำงานเนี่ยก็คือเราอยากจะดูแลครอบครัวให้สบายรักพ่อแม่รักคนปีกองตรงนั้นด้วยต <c oughs> ีจังเลยต้องรักกันินึงนะครับก็ผม <c oughs> ใช่ก็อายเขาเป็นคนรักครอบครัวเหมือนกันครับแล้วก็ไม่รู้สิแล้วรู้สึกว่าเขาเขาไม่ประดิษฐ์ประดอยอะเขาเป็นนางเอกละครที่ มีความธรรมชาติสูงมากเราอยู่กับเขาแล้วเราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่เอ,อไม่รูนผมก็รู้สึกว่าต้องเป็นคนดีเท่านั้นนะครับหลังจากนี้วางแผนยังไงบ้างวันแต่งหือวันแต่งมีเรื่องมียาอะไรบาเรืเเ่องแต่งงานเป็นพฤษภาครับใช่เป็นพฤษภาปีหน้าแต่ก็มันยากมากเลยนะวันนี้เราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะทําให้เราแต่งงานได้กี่คนตอนที่เขา ให้ได้สูงสุดร้อยคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มันมีความยากลําบากตรงนั้นเพราะว่าเราไม่มีเรฟเลนซ์ว่ามันจะต้องแต่งแบบไหนถ้ามันเล็กลงแล้วถ้าเกิดคนที่เราจะชวนมาเนี่ยเขาควรจะเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือล่าสุดแคลนนะั้นยังยังไม่อยากบอกเลยว่าจะเป็นที่ไหนเพราะว่าัวเปลี่ยนแต่ในใจที่คุยกันไว้นะครับก็อยากกลับไปแต่งงานในที่ที่เราขอแต่งงานใช่ไปที่เชียงดาวครับเชียงดาวเป็นเป็น ที่ที่มีมนสเสน่ห์บางอย่างที่ผมรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วเราเราอินกันทั้งคู่ใช่ครับแล้วก็ล่าสุดซื้อที่ที่เชียงดาวไปแล้ว <laughs> ใช่เพราะรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรกับเราแน่ๆเลยที่เชียงดาวครับถ้าเกิดใครไปเชียงดาวเราจะเห็นอดอยหลวงใหญ่มากๆเป็นแบรดกาวนี่หรือกมามันเหมือนถ้าเราจะ สร้างคำมั่นสัญญาในการแต่งงานกับใครสักคนนึงผมว่านอกจากบุปการีแล้วอ่ะคนที่จะเป็นสักขีพยานที่ดีที่สุดก็คือดอยหลวงที่ที่ซื้อเหรอครับยังไม่ได้คิดเลยครับหรือถ้าเกิดคุณพี่อ่ารู้สึกว่าอยากจะให้ราคาดีผมอาจจะพร้อมปล่อยนัวันนี้เหรอครับอ่าก็มองว่าเราคงจัด ไม่ได้ใหญ่มากตามสถานการณ์แล้วก็แต่ว่าอยากให้เป็นงานที่พิเศษผมไม่อยากผมไม่อยากตัดเค้กปูนอะในงานแต่งที่แบบว่าพอเราไปเออเป็นพิธีที่แต่ได้ดแล้วก็มีเค้กปูนแล้วก็ตัดตัดเค้กปูนแล้วก็มีเป่าลูกโป่งมาแล้วก็มีเด็กที่เราไม่รู้จักเดิน <laughs> ผมอยากให้มันพิเศษสำหรับเราสองคนก็เลยอาจจะเป็นงานแต่งงานในรูปแบบที่เราคิดมันขึ้นมาเองในสิ่งที่เราชอบเราจะทํา ในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเกินความจําเป็นแล้วม,ม,มันเสียสตังค์โดยให้เหตุเราก็จะไม่ทมนใช่ครับอยากให้คนที่สนิทคนที่เรารักเนี่ยมามามา,มาอยู่ในงานที่น่ารักงานหนึ่งใช่ครับอยากไปมากคือบนกับออยถ้าทุกวันเลยครับว่าถ้าเกิดญี่ปุ่นเปิดเมื่อไหร่เราต้องไป เป็นคนแรกนะคือแบบจะไปทันทีที่เปิดเงครับเพราะยังไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่มีิงก็แอบสืบตามบูธต่างๆพี่ครับเนี่ยมาตรงนี้แล้วเขาจะไปได้จริงๆเมื่อไหร่ก็คาดว่าปีหน้าน่าจะไปได้แน่ๆแล้วครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเดือนไหนก็ผมว่าทุกคนน่าจะคิดถึงญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับแล้วก็นักวันนี้ที่มันยังไปไม่ได้แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ น่าจะไปเที่ยวแล้วเติมใจก็ทุกคนคือการแคมปิ้งก็ลองหาสถานที่ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วแล้วลใครยังไม่มีอุปกรณ์ต่างๆก็ลองมาที่งานนี้ครับมีของน่าซื้อมากมายก็ซื้อเก็บไวก่อนใช่ครับขอฝากอย่างหนึ่งได้ไหมได้จ้าตอนนี้ครับก็ทำช่องให้อายใช่ครับก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์เพจกมอนอนะครับก็ไก่ ang, ang, นอ่างมามาอ่างนหนูอ่างนะครับก็เป็น อีกตัวตนหนึ่งของอายที่หลายคนอาจจะเคยดูละครของอายมานะครับแต่ว่าผมว่าสเสน่ห์ของอายทั้งหมดที่ที่เรามองเห็นจากจากสายตาของเราที่ที่ที่กำลังจะเป็นสามีภรรยากันเนี่ยผมว่าความน่ารักทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในกอมนอ,อยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันครับกอมเนกมุเนศ